สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับครูเก่งนะครับ ปฏิญญาสอนโยธา ในวิชาสังคมศึกษานะฮะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ บทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาตินะครับ ครูเก่งจะแบ่งเป็นประมาณ 3 part นะครับ เดี๋ยว part นี้นะมันจะมีเรื่องกฎหมายด้วยนะครับ อาจจะยาวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันนะ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งความหมายของเด็กและเยาวชนเนี่ยตามพจนานุกรมนะฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ ในพ.ศ. 2554 เนี่ย เยาวชนหมายถึงบุคคลที่มีอายุเกิน 15 ปีบริบูรณ์นะครับ แต่ยังไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์ และไม่ใช่ผู้บรรลุนิติภาวะแล้วจากการจดทะเบียนสมรสนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าบุคคลที่มีอายุระหว่างนี้นะเป็นเยาวชน และหากต้องระวางโทษก็จะพิจารณาแตกต่างจากผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้นักเรียนชั้นม.1 เนาะอายุยังไม่ถึง 15 ปี เพราะฉะนั้นก็ยังไม่เข้าข่ายความเป็นเยาวชน ก็คือยังเป็นเด็กอยู่นั่นเองนะครับ และความหมายตรงนี้นะ ความหมายอีกอันนึงนะครับ ตามพระราชบัญญัตินะ เด็กหมายถึงบุคคลที่มีอายุเกิน 7 ปีบริบูรณ์ แต่ยังไม่เกิน 14 ปีบริบูรณ์ นักเรียนน่าจะยังไม่ถึง 14 ปีนะครับ ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ ส่วนเยาวชนนะก็มีอายุตั้งแต่เกิน 14 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะ แต่ยังไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์นะครับคำว่าบริบูรณ์เนี่ยให้นับตั้งแต่วันเกิดนะครับ ถึงจะบริบูรณ์นะ สมมุติว่าถ้าเกิดปีนี้เนี่ยนักเรียนอายุ จะครบ13 ปีใช่ไหมครับ จะ 13 ปีเนี่ยตอนเดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับ แต่สมมุติว่าตอนนี้ยังไม่ถึงพฤษภาคม แสดงว่านักเรียนยังไม่ถึง 13 ปีบริบูรณ์นะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่าบริบูรณ์นะครับ ความสำคัญนะของการเป็นเยาวชนที่ดีนะครับ ครูเก่งย่อมาให้แล้วนะซึ่งตรงนี้นะครับอยู่ในหนังสือนะในหน้าในสังคมเลยนะครับ เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญาดี มีคุณธรรม จริยธรรมนะครับ มีวินัยและความรับผิดชอบ ไม่ประพฤติเสื่อมเสียหรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับสังคม เป็นผู้มีจิตสาธารณะนะครับ ทุกข้อนี้ นักเรียนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นคนดีทำยังไงมีความรู้ทำยังไงมีความสามารถทำยังไงใช่ไหมครับทุกอย่างเรารู้อยู่แล้วไม่ต้องมีคำจำกัดความเนาะ ต่อไปนะความสำคัญของการเป็นเยาวชนที่ดีนะ ความสำคัญอย่างแรกเลยคือความสำคัญต่อตนเองคือปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตามบทบาทที่ได้รับมอบหมายนะครับซึ่งตอนนี้นักเรียนเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมครับก็ต้องเรียนหนังสือใช่ไหมครับตามการศึกษาภาคบังคับนะ เรียนหนังสือเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับต้องมีความสำคัญต่อส่วนรวมด้วยเช่นอะไรครับปฏิบัติตาม กติกาของสังคม กติกาของสังคมเนี่ยเริ่มจากอะไรครับเริ่มจากครอบครัวโรงเรียนชุมชน แล้วก็ประเทศนะครับ ความสำคัญต่อประเทศชาติคือ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทางสังคมใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางศาสนากิจกรรมทางการช่วยเหลือร่วมแรงร่วมใจในชุมชนเราหรือประเทศของเรานะเราควรมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม หลายๆอย่างนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเกิดความสำคัญต่อประเทศชาติและมีบทบาทในการดำรงชีวิตนะครับ ต่อไปความสำคัญของการเป็นเยาวชนที่ดีอีกอย่างหนึ่งเป็นข้อสรุปนะคือเยาวชนเนี่ย เป็นพลังที่สำคัญของบ้านเมืองทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตด้วยนะครับเมื่อเจริญเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพนะช่วยกันทำรงรักษาบ้านเมืองให้พัฒนายั่งยืนสืบไปนะครับ ซึ่งการปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่ดีเนี่ย ก็มีดังนี้นะ ข้อแรกเลยคือเคารพกติกาของสังคมใช่ไหมครับ เราต้องเคารพกติกาตั้งแต่ในบ้านเราเลยนะครับในบ้านเราในโรงเรียนในชุมชนนะครับ ข้อต่อไปนะครับปฏิบัติตนตามกฎหมายใช่ไหมครับกฎหมายนี่คือมีข้อบัญญัติทางกฎหมายไว้ให้เราทำตามอยู่แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนทางกฎหมายต่อไปนะครับว่ากฎหมายที่เราต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อ3คือใฝ่เรียนรู้นะเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราก็ต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับเราออกไปนอกโรงเรียนเนี่ยเราต้องขยันแสวงหาความรู้นะไม่ใช่แค่ในบทเรียนอย่างเดียวนะครับเพราะในบทเรียนอย่างเดียวเนี่ย ไม่สามารถการันตีชีวิตเราได้นะว่าชีวิตเราจะไปรอดหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความรู้ที่หลากหลายนะครับ ข้อต่อมาคือมีความซื่อสัตย์สุจริตข้อนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะว่าการซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยทำให้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเป็นที่น่าไว้วางใจนะครับทุกคนจะให้ความเคารพเราในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนี่แหละนะครับ ต่อมานะ เรื่องความมีระเบียบวินัยนะครับ ซึ่งพวกเราในตอนนี้ยังเด็กอยู่ยังม.1 อยู่เลย นะครับ ต้องฝึกความมีระเบียบวินัยไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังเป็นเด็กและเยาวชนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะกฎระเบียบมันยังน้อยอยู่ใช่ไหมเราต้องฝึกไว้ก่อนว่าไอ้ที่มันมีน้อยๆเนี่ยระเบียบที่มีนิดเดียวเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามให้ครบถ้วนก่อนนะครับ แล้วต่อมาพอเราโตเป็นผู้ใหญ่ในสังคมแล้วเนี่ย เราจะได้ปฏิบัติตามกฎหมายกฎของสังคมได้อย่างเคร่งครัด และไม่ขัดต่อ ศีลธรรมอันดีนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะ มีคุณธรรมจริยธรรมใช่ไหมครับ เมื่อเป็นคนเก่งแล้วต้องเป็นคนดีด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมนะครับทำความดีแล้วก็ละเว้นความชั่วนะ ต่อมานะครับ การปฏิบัติตนเป็นผู้มีจิตสาธารณะใช่ไหมครับ โรงเรียนวัดนางพิมพ์ของเราเนี่ยปลูกฝังนักเรียนตลอดเลยให้มีจิตสาธารณะนะครับ ให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ รู้จักร่วมแรงร่วมใจทางสังคมนะ ซึ่งข้อแรกก็คือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคมใช่ไหมครับ พวกเราเนี่ยก็คือโดนปลูกฝังจากโรงเรียนจากที่บ้านอยู่แล้วนะ ให้ร่วมกิจกรรมทางสังคมไม่ว่าจะเป็นทางศาสนา เวียนเทียนไหว้พระสวดมนต์ในวันพระใช่ไหมครับ เนี่ยพวกนี้คือมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคมทั้งนั้นเลยใช่ไหม พวกเราก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว ข้อต่อมาคือมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับ ข้อนี้ตรงตัวเลยนะครับ นักเรียนต้องรู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนในชุมชน หรือแม้กระทั่งที่บ้านของนักเรียนเองนะครับ ต้นไม้สัตว์นะครับ พวกนี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมครับ แต่เป็นทรัพยากรที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ข้อ 3 คือรักษาสาธารณสมบัติคืออะไรครับ สาธารณสมบัติคือสมบัติหรือสิ่งของหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นของสาธารณะเป็นของประชาชนทุกคนใช่ไหมครับ พวกเราต้องรู้จักช่วยกันรักษา ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่น ตู้ไปรษณีย์ใช่ไหมครับ ตู้ไปรษณีย์เป็นสาธารณสมบัติไหม เป็นใช่ไหมครับ อยู่ดีเราจะเอาสีไปพ่นไปทำลายได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ กำแพงวัดใช่ไหมฮะ กำแพงวัด อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ควรใช่ไหมครับ เราต้องช่วยกันรักษานะครับ ข้อสุดท้าย อนุรักษ์นะครับและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่ดี ของไทยใช่ไหมครับ อะไรที่เป็นสิ่งดีๆนะครับที่เป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ คำว่าประเพณีและวัฒนธรรมเนี่ยที่ถูกสืบต่อกันมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละครับควรรักษาเอาไว้ใช่ไหมครับแต่สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เช่นการต่อยตีกันสมมติว่านักเรียนไปเรียนสถาบันหนึ่ง มีการสอนให้ไปต่อยตีกับสถาบันอื่นใช่ไหมครับ และเขาเรียกว่าเป็นประเพณีของสถาบันถามว่านักเรียนควรทำไหมครับ ไม่ควรทำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่เรียกว่าประเพณีนะเขาเรียกว่าค่านิยมที่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่ดีนะครับของไทยไว้นะ ต่อไปนะครับเราจะมาเข้าเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนนะครับ กฎหมายฉบับนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนเนี่ยที่นักเรียนควรเรียนมีพรบคุ้มครองเด็ก 2546 พรบเนี่ยย่อมาจากพระราชบัญญัตินะครับก็คือพระราชบัญญัติเนี่ยคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 คือฉบับนี้มีการตราขึ้นนะครับมีการออกกฎหมายขึ้นในปี 2546 นะ ขอโทษ เขาจำกัดความว่ายังไงบ้างมีการย่อความในแผ่นสไลด์นี้ยังไงบ้างครับ คำว่าเด็กนะคือบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมถึงผู้บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่า คนที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ยจะเป็นเด็กเสมอจะเป็นเยาวชนเสมอใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่อายุไม่ถึง 18 ปีแล้วเนี่ยแต่มีการสมรสเกิดขึ้นโดยมีการยินยอมมีการรับรู้ จากผู้ปกครองนะครับ พอมีการสมรสเกิดขึ้นเนี่ย บุคคลนั้นจะเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะ โดยสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถไปดูแผ่นสไลด์นี้ได้นะจะมีการปฏิบัติต่อเด็กนะครับผู้ใหญ่ต้องปฏิบัติต่อเด็กที่เป็นเยาวชนอย่างไรนะครับห้ามกระทำข้อไหนนะแล้วก็ห้าม เกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับกองทุนมีมาตรการคุ้มครองเด็กอย่างไรบ้างตรงนี้สามารถไปดูได้นะครับแต่ นะครับข้อที่สำคัญมากๆเลยคือการปฏิบัติต่อเด็กตรงนี้นะให้นักเรียนมาดูนะครับแถบสีชมพูซ้ายมือนะ คือ ผู้ใหญ่เนี่ยจะทำอะไรก็ได้แต่ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของเด็กและไม่เลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อเด็กนะครับเช่นการอุปการะเลี้ยงดูการอบรมสั่งสอนพัฒนาแล้วก็คุ้มครองสวัสดิภาพนะครับ ข้อ1คือทารุณกรรมเห็นไหมครับ ผู้ใหญ่ไม่ควรทารุณกรรมเด็กไม่ควรใช้ความรุนแรงกับเด็กใช่ไหมครับ2คือไม่ให้สิ่งของจำเป็นแก่เด็ก นะครับ การที่ผู้ใหญ่ไม่ให้สิ่งของที่จำเป็นแก่เด็กเนี่ยบางอย่างต้องจำเป็นนะครับเช่นอาหารจำเป็นไหมครับจำเป็นนะ อะไรอีกครับเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมครับยารักษาโรคพวกนี้เป็นสิ่งจำเป็นหมดเลยนะครับผู้ใหญ่ก็จะต้องมีความผิดใช่ไหมครับ จำหน่ายแลกเปลี่ยนสุราและบุหรี่ ก็คือไม่สามารถจำหน่ายสุราบุหรี่ให้กับเด็กที่เป็นเยาวชนได้นะครับ ต่อมาโฆษณาขอรับเด็กก็คือขอรับเด็กเนี่ยมาอุปถัมภ์เลี้ยงดูนะไม่สามารถทำได้ต้องไปขอตามมูลนิธิต่างๆให้ทางมูลนิธิยินยอมก่อนนะครับ ต่อมาคือให้เล่นการพนันหรือเข้าไปในสถานที่ต้องห้ามนะครับเช่นผับบาร์ใช่ไหมครับ ห้ามเด็กที่เป็นเยาวชนเข้าไปนะต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ก่อนนะครับ ข้อสุดท้าย บังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมยินยอมให้เด็กเนี่ยประพฤติตนไม่สมควรที่เสี่ยงต่อการทำผิดเช่นขอทานเร่ร่อนซึ่งขัดต่อการเจริญเติบโต หรือว่าให้การกระทำที่ลามกอนาจาร ผู้ใหญ่ไม่ควรทำนะครับ ซึ่งถ้าผู้ใหญ่ทำตามข้อที่กล่าวมาเนี่ยผู้ใหญ่ต้องรับโทษทางอาญานะครับ อ้าวต่อไปนะ ที่จริงเนี่ยการปฏิบัติต่อเด็กการคุ้มครองเด็กเนี่ยพรบเด็กทุกอย่างเลยนะครับมันจะมีอยู่หลายหมวดด้วยกันแต่หมวดที่สำคัญนะครับเดี๋ยวครูเก่งจะเลือกมาให้คือหมวดที่2การปฏิบัติต่อเด็กใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแต่ละหมวดเนี่ยมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะ เริ่มต้นที่หมวดที่2ก่อนนะครับหมวดที่2คือการปฏิบัติต่อเด็ก หมวดนี้จะเป็นการบอกว่าผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่นะครับจะต้องปฏิบัติต่อเด็กอย่างไรบ้าง นะ มาดูที่ย่อหน้าแรกเลยนะผู้ปกครองเนี่ยต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองของตนนะตามความสมควรแก่ขนบธรรมเนียมและประเพณีวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่นนั้นนะครับรวมถึงการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กไม่ให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับ ผู้ปกครองต้องไม่ทอดทิ้งหรือละทิ้งเด็กไว้นะครับหรือละเลยไม่ดูแลเด็กนะครับ ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่า ผู้ปกครองเนี่ยต้องเอาใจใส่ดูแลเด็กนะครับ ข้อต่อมาให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่พรบฉบับนี้กำหนดไว้นะครับที่มีหน้าที่คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กเนี่ยที่อยู่ในเขตพื้นที่ของนักเรียนเนี่ย รวมถึงดูแลตรวจสอบนะครับสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายที่กำหนดใช่ไหมครับก็แสดงว่าข้อนี้เนี่ยให้สิทธิ์แล้วก็อำนาจเจ้าพนักงานเช่น เจ้าพนักงานคุ้มครองสิทธิเด็กนี้นะครับเพื่อให้มาตรวจสอบ ได้นะครับว่าเด็กเนี่ย มีสภาพแวดล้อมที่เป็นอย่างไรพ่อแม่พร้อมที่จะเลี้ยงไหมหรือมีความบกพร่องทางด้านไหนนะครับ พนักงานด้านนี้ก็จะมีสิทธิ์ในการเข้ามาตรวจนะครับ ต่อมา หมวดที่4นะครับการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กนะครับเป็นการกำหนดลักษณะของเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพใช่ไหมครับจากข้อเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม ก็คือให้พนักงานเนี่ยมาตรวจสอบได้ว่าเด็กเนี่ยมีการเป็นอยู่อย่างไรมีภาวะที่พร้อมไหมในการเจริญเติบโตใช่ไหมครับข้อนี้จะเป็นการกำหนดนะครับกำหนดลักษณะของเด็กที่จะได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับมีการทารุณกรรมไหมมีการโดนข่มขืนไหมมีการทำร้ายจิตใจไหม ตรงนี้ข้อหมวดที่4นะจะเป็นการแสดงให้เห็นนะคุณลักษณะของเด็กนะครับ ที่มีการ ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการหรือส่งไปสถานสงเคราะห์ต่อไปนะครับ ต่อไปหมวดที่5นะ ผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กเพื่อกำกับดูแลเด็กโดยอาจแต่งตั้งจากพนักงานเจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์หรือบุคคลที่สมัครใจและมีความเหมาะสม นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดห้ามมิให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเปิดเผยภาพหรือข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเด็กหรือผู้ปกครองในลักษณะที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่เด็กหรือผู้ปกครองได้ใช่ไหมครับข้อนี้คือ เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์นะครับให้ใครคนหนึ่งนะครับที่มีหน้าที่ทางด้านนี้ มีหน้าที่ทางด้านในการดูแลเด็กเนี่ยหรืออาจเป็นประชาชนทั่วไปก็ได้นะครับ ในการเข้ามาดูแลเด็กๆนะครับ ที่ขาดโอกาสนะ ต่อไปหมวดที่7นะครับการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษานะครับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนของเรานะครับ โรงเรียนและสถานศึกษาเนี่ยต้องจัดให้มีระบบงานและกิจกรรมในการแนะแนวให้คำปรึกษาและฝึกอบรมแก่นักเรียน ลองดูทีละย่อหน้าก่อนนะทีละวรรคก่อนนะ โรงเรียนนางพิมพ์มีไหมครับ วัดนางพิมพ์ของเรามีใช่ไหมครับ มีการแนะแนวให้คำปรึกษานะครับว่าจบป.6 แล้วจะต้องไปเรียนที่ไหนต่อจบม.3 แล้วจะต้องไปที่ไหนต่อนะครับมีการส่งนักเรียนไปสอบมีการส่งนักเรียนเพื่อให้ไปทดลองความสามารถนะครับด้านอาชีพด้วยนะ ต่อมานะ นักศึกษาและผู้ปกครองเนี่ยต้องมีความประพฤติที่เหมาะสมความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็มีความปลอดภัยแก่นักเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ยังให้อำนาจ หน้าที่นะครับในการดำเนินการในการส่งเสริม ความประพฤติของนักเรียนและนักศึกษาด้วย เช่นอะไรบ้างครับเช่นการสอบถามครูนะ ถามครูอาจารย์เกี่ยวกับความประพฤติของเด็กใช่ไหมครับ แนะนำหรือตักเตือนผู้ปกครองเกี่ยวกับการดูแลเด็กใช่ไหมครับ แล้วก็สอดส่องดูแลพฤติกรรมของบุคคลหรือแหล่งชักจูงเด็กให้ประพฤติไปในทางมิชอบใช่ไหมครับอันนี้คือหน่วยงานภายนอกนะที่จะเข้ามาตรวจสอบและดูโรงเรียนเรานะครับว่ามีจัดการ จัดกิจกรรมพวกนี้ครบหรือเปล่ามีการดูแลนักเรียนด้านความประพฤติเนี่ยครบหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะเป็นการบ้านนะครับ เราจะเรียนกันคร่าวๆนะวันนี้สามารถไปดูในหนังสือต่อได้นะครับ การบ้านของครูเก่งเนี่ยอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะแต่ว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนเดิมนะครับการบ้านนะให้นักเรียนวิเคราะห์บทเรียนที่ได้เรียนมาในวันนี้นะและตอบคำถามว่า ข้อ 1 ให้นักเรียนค้นคว้าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเรื่องพรบคุ้มครองเด็กปีพ.ศ. 2546 ในหมวดที่ 2 4 5 และ 7 นะครับแล้วนำข้อกฎหมายออกมา3มาตรานะครับ ลองไปเปิดดูนะครับ3มาตรานะแล้วเขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ ครูเก่งขอแค่3มาตรานะเอาให้ครบถ้วนนะครับ ห้ามย่อนะครับ ข้อ 2นะครับให้นักเรียนค้นคว้าหาข้อมูลในหนังสือเรียนและอินเทอร์เน็ตแสดงว่าข้อมูลเนี่ยมีในทั้งหนังสือเรียนแล้วก็อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเรื่องค่านิยม12ประการนะครับแล้วคัดลอกลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนกันถึงเรื่องค่านิยม12ประการนะครับแล้วก็กฎหมายด้านอื่นๆต่อไปนะครับ ซึ่งการกำหนดส่งงานเนี่ย ส่งวันที่12สิงหาคม2564นะครับเวลาไม่เกิน 3 ทุ่ม นะ ซึ่งวันนี้เนื้อหาในวิชาสังคมศึกษานะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะเป็นการเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับบทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาตินะครับ วันนี้ได้จบลงแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับอย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูเก่งด้วยนะครับสวัสดีครับ